บ่ไหวแล้ว เขาอยู่แต่ข้างล่างเหรอเขาอยากล่องขึ้นข้างบนบ้างเหรอ โอ้ยเมื่อย
มื้อเนี่ยเอ้ยเฮาก็อยู่เด้
ด้านแม่เธอเขาก็ผ่านมาแล้ว มือนี่ล่ะบักแดงตาเดียวลูกพ่อสิได้ทำงาน
บิวตี้ ผู้ใดล่ะ เอาอันบันไดมาใกล้ขึ้นหลังคานี่
กลับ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 ไปก่อน
กลับไปใส่อะ
กลับก่อน
เขาขอไปที่นี่ได้บ่
บ่ได้ของเต็ม
ใต้เตียงได้บ่
กลับบ่ได้
โอ๊ย ตายแล้วกู
บิวตี้ เปิดประตู บิวตี้
บ่ทันแล้ว
สนับสนุนโดย
นอกจากสิบ่ได้เสียโตกูยังเสียขาอีก อยากปานี่บรรลุนใช่สินัดไปป้าอ้อย